ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ ขอแค่ Lisa ถือนะคะ ถือมันขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ แม่จีนบอกว่าฉันจะซื้อให้เกลี้ยงนะคะ ล่าสุดที่น้องไปลงค่ะ เป็น ad โฆษณานะ เป็นแบบว่า Lisa love Mac Mac love Lisa เอาไว้นะคะสรุป love กันทั้งคู่เนาะก็ลงไว้นะในเว่ยป๋อค่ะ ก็ต้องบอกว่าคนตามเยอะมากนะ แม่แม่จีนก็ชอบมากค่ะ ก็มีการมาเม้นอวดกันด้วยนะจ๊ะว่าไปซัดไปจัดอะไรมาบ้างแล้ว ขอแค่ลูกสาวถือเท่านั้นละค่ะ ก็ไปซื้อกันทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสติก blush on เอยอะไรเอยนะคะ แม่แม่บอกว่าอะไรมามีหมดแล้วจ้านะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้สีม่วงถูกใจจี๊ดมากด้วยนะคะ Lisa ก็บอกเลยว่าถ้าซื้อนะจ๊ะ ทุกชิ้นทุกอันนะคะ จะมีลายเซ็นของน้องด้วยนะ หลายคนก็เลยบอกโอ้ควรค่าแก่การเก็บอย่างยิ่งอะนะคะ ไม่รู้ว่าสรุปจะใช้ก่อนแล้วเก็บเอาไว้นะ หรือว่าจะไม่กล้าใช้เลยก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่แม่แม่จีนเขาก็ขยันมาโพสต์ค่ะว่าแบบฉันไปช็อปมาแล้วนะจ๊ะอย่างนี้เลยนะคะ แต่เหมือนว่าของบ้านเราอาจจะต้องยังเปิดสั่งจองนะ เป็น pre-order กันอยู่จากทาง Mac นะคะ เหมือนของจะยังไม่เข้าเลยนะ ถ้าแอดดูไม่ผิดนะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความพิเศษด้วยค่ะ เพราะเขาบอกว่ารอให้ติดตามเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูวันที่แป๊บหนึ่ง นี่นี่แอดเจอแล้วนะคะ เขาบอกว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นเวลาตามบ้านเรานะคะ คือ สิบเอ็ด โมง เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมาติดตามค่ะ เขาจะมีการ stream แบบ Exclusive กับน้องด้วย เขาว่างั้นนะ ก็น่าจะเป็น Mac ค่ะ เป็นทางแบบ Mac หลักเลยช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะมาแต่งหน้าให้ดูหรือว่ามาพูดถึงสไตล์การแต่งหน้าของน้องด้วยหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ลง book ลงนัดกันเอาไว้เลย สิบ พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโหขนาดของบ้านเรายังไม่เริ่มวางนะ ก็ยังขายดิบขายดีขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าแม่จีนอย่างที่บอกน้องชูอะไรขึ้นมานี่ซื้อหมดฟาดหมดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในโพสต์เท่านั้นค่ะ จริงๆเนี่ยโอ้โหในเว่ยป๋อก็มีคนแบบทยอยลงภาพกันเยอะนะ แล้วเขาก็โปรโมทให้เลยค่ะว่าสีสวยใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คิดว่าสาวๆเนี่ยน่าจะใช้ตามกันหมดอย่างแน่นอนเลยละค่ะอ่ะก็ลองติดตามกันดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดจำหน่ายเนี่ยมันเท่าไหร่นะสำหรับตัวคอลเลกชันล่าสุดที่ Lisa ร่วมด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาบอกกันนะคะ แต่แอดเชื่อว่าต้องถล่มทลายแน่ๆเลย อย่างตอนนี้เขาก็ตั้งใจบุกจีนกันอย่างที่เห็นค่ะ ลง ad ล่าสุดตัวเต็มนะคะ แล้วก็น้องลิสก็ยังไปโพสต์ภาพนะ อ่อยแม่ๆไว้ในเว่ยป๋อด้วย หลายคนเลยบอกว่า รอไม่ไหวแล้วต้องออกจากบ้านไปจัดสักเซตหนึ่งนะคะเอาวันนี้เอามาบอกกันประมาณนี้ แล้วเจอกัน สิบ พฤศจิกายนจ้า